โอ้โห ไม่ต้องบอกแอบถ่ายถ่ายแล้วเจนดูหน้ารุ่นน้องดิ ทำไมกล้องมันดูแปลก
ตาแดงบริเวณภาพ ตารางอยู่ไหนวะครับ
ๆลองหาในการตั้งค่า
เอาจริงเราก็หาไม่เจอตอนนี้
จริงดิ เฮ้ย ตั้งค่าแล้วอยู่ที่หน้าจอเปล่า
กำลังหาอยู่เนี่ย ป้องกันภาพอินสตาแกรม
ไม่น่าใช่มั้ง
โลอันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ ใช่หรือวะ format จะ เอา เห็นจุดตัดไหมนี่ก็ได้เอานี่ไปชัดกว่า
เอานี้ไปใช้คำว่าเอานี้ไป
ทำไมนี่อันนี้มันไม่ชัดเหรอ โอ้โหไม่เปลี่ยนสีมันสีขาวไม่ได้เหรอวะ
มา
ชัดกว่าเห็นจุดตัดไหม จุดตัดตรงนั้นถือว่ามันหนูจะทำให้
อ่ะ
เลยนะคะ
นั่นนะจุดตัดก็หมุนดิครับน้อง
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งจะไปยุ่งมันเด็กยังไม่รู้เรื่องเลย
อะไร อย่าไปยุ่งกับมันเข้าใจไหม
เอ็งจะบ่นทำไมยังไม่ได้สอนเลย
โอ้หน้าที่ปั่น เนอะ
อ่ะเห็น
หน้าที่ปั่น
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งหมุนเลย
จุดตัดไหม
เห็นค่ะ
จุดตัดเนาะ
ปั่นประสาทน้อง
สมมติถ้าครูหันหน้าไปนี้จุดตัดควรจะอยู่ไหน
ให้มีแบบเลยสิมันจะได้จะแบบ ถ้ามีแบบมันจะดูอะไรง่ายขึ้นนะ ได้เรียนถ่ายวิดีโอก็เอาวิดีโอที่พี่ถ่ายไปเรียน
โอ้ เอาเรื่องสนิท
อืม
ให้คนงานนี้ค่ะ มันจะกว้างเกินไปมันก็ไม่เห็นใช่ไหม
จัง
อืม
ปรับหน่อยค่ะ
ทำไงให้ชัดวะเนี่ย
เลนส์ที่มันซูมไม่ได้ก็คือซูมไม่ได้เลนส์ที่มันซูมได้ก็ซูมซะ
เดี๋ยวนี่ยังไงได้แล้วเราได้แล้ว
เลนส์ซูมมีไว้ซูมเลนส์ fix มีไว้ fix โฟกัสมีไว้โฟกัสซูมมีไว้ซูม ตามหน้าที่เลย ก็พาไปกินข้าวซะ
เออ
เดี๋ยว
หึ
ร้านไหน
ร้านไหนก็ร้าน
ร้านข้างๆหมูกระทะ
ใช่นั่นแหละ
เปิดหรือเปล่า
ได้ ดีไม่ต้องข้ามถนนด้วย
เปิดหรือเปล่า
น่าจะไม่เปิดละ
อะไรนะ
เถอะขอร้อง
น่าจะไม่เปิดละ
น่าจะไม่เปิดแล้วไปทำครัวเลย
เอ้าก็มีร้านอื่นไงตอนนั้นอ่ะ
เขาชินแล้วครับน้องๆ
เขาชิงกุญแจเขาเรา
อ๋อเหรอ สวัสดีครับจาน เขาทำอะไรเนี่ยจาน
มาโรงเรียนดิ มาทำไมอะครับทำงานดิครับ
น่าโดนนะ น่าโดนนะจริงๆจริงๆเลย เออดูสิเออน่าเบื่อจังเลย มันเหมือนเข้าใจทุกเรื่องไอ้เหี้ยแต่พอทำจริงกูรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อัดดิ เป็นไงเนี่ย
เหมือนติดตามชีวิต
แหมทำเก่งไอ้ซ่า
ติดตามชีวิต
อะไรก็แค่ลองดู
มืดค่ะ
สามหนุ่มสามหนุ่มสามหนุ่มอะไร
นักคอมไปแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยตรงนี้แสงดี หันมาหันมา
ทำไมกล้องสวย
ไอ้ยะ
อะไร
นี่เสยผมไหมเสยผม
เสยผมหน่อยเสยผม
เหมือนมีพูดเหมือนมีผมเยอะขนาดนั้น
<laughs>
ถ้ารีบแล้วก็วิ่งเลย
เอาไม่วิ่งได้ไหม
คลิปนี้ความยาว1 ชั่วโมงไม่มีตัดต่อนะคะ
คอนเทนต์สัตว์วิ่งเหี้ยเฮ้ย
ทุกคนเห็นเกี่ยวแล้ววะ
คอนเทนต์ทำร้ายเพื่อน
วิ่งมาเข้าโอ้โหใจเย็นเลยเจ็บอยู่
วิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งเออนั่นแหละเดินเหมือนกระเทยที่สุด
<laughs> พี่ร้านเนี้ยแหละ อร่อยมาก
ดีไปเลย
เอา
อ้าวจานสวัสดีครับ มาทำอะไร
สุดท้ายก็ต้องข้ามถนน
ไม่เป็นไรเลยเหมือนจะโดนรถชนตายงั้นเหรอครับ
หนูผลักพี่ก่อน
เออทำพี่ก่อน
มึงก็เห็นอยู่รถมันว่างไอ้เว้ย
เออพี่คะพี่ชื่ออะไร โอเคหนูชื่อวีนะคะเดี๋ยวหนู คนนั้นหน่อยคนนี้ปิม
เขาพาไปกินเรื่อยๆเหมือนกองถ่าย slow life มากเลย
นี่แหละ อือหือ
อะไรดี
อะไรเลยสุด
ไม่ได้ เฮ้ยมาปั๊บก็ปวดร้านหมดเลย กินอะไรมา
มาค่ะที่นั่งโตนะคะ
กินอะไรกินอะไร
ถึงแล้วนะคะร้านอาหารค่ะ Beauty Blogger ค่ะ
ครับนี่ไงโต๊ะกลมเนี่ย
ไม่เห็นโต๊ะคุณกันนะ สั่งเลยไม่ได้เลย
ข้าวหมูกรอบครับ
เอาฟังด้วย
ใครมีคนละครึ่งคนในเครียดกันเลย
เอ้ยใครเขียนสวยมั้ง
ข้าวหมูกรอบ
ใครเขียนสวยมั้ง
หน่อยเอาปะ
เออเหมือนกัน
เอ้ยไม่ต้องเขียนหรอก
เขียนก็ได้จ้ะ
สาม เรากินแล้ว
เออ
พี่กาฟิวข้าวหมูกรอบสองราดหน้าหนึ่ง
ผู้หญิงเขียนสวยอ่ะใครเขียน ผู้หญิงเขียนสวยใครสี
เอาถือกล้องจะเขียนเมนู
ไข่เจียว
ครับ กูโดนใช้เป็นลูกน้องเลยโอ้ไม่คิดจะปรับแสงกันหน่อยเลย
ปรับสุดแล้ว
อย่างน้อยก็ล็อกเมนูโฟกัสได้ก็โอเค
ไปข้างนี้แหละ
นาบิน
นึกว่าจะล็อกกันไม่เป็นซะแล้ว มีอะไรกินแล้วอร่อยบ้างอะไรที่ไม่อร่อยไม่เอานะ
เอาข้าวหมูกรอบสองแล้วก็ราดหน้าหนึ่ง
อะไร เคยเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังปะ
ไม่เคย เออ ไอ้นัท
มันถือกล้อง
อย่ากวนตีนมันดิ
เพจเต็มวง
ไอ้เลยไหมล่ะเป็นวงเนี่ย
เอาดีมา
ไอสัตว์มีนะ
เอามามามาเอาให้มา
ตัง
ว่าอะไร
ไม่รู้200 กว่าบาท
โอ้
โอ้โหกูมีอยู่80
สมมติว่าการเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องเนี่ยมันจะเล่าไง สมมติว่า มึงไปเล่นเกมมาใช่ไหม ถ้าใครบอกเล่นเกมมันปกติถ้ากูบอกว่าเฮ้ยเล่นเกมไอ้สัตว์แล้วฝั่งนู้นแม่งตีป้อมเกือบแตกเลยแต่กูสามารถพลิกกลับไปได้ไงมันจะดูน่าฟังขึ้นไหม
อุ๊ย
มึงอยากกวนตีนมันดิ มันคืออาจารย์เลยนะเว้ย
อ่ะ กูต้องเล่ายังไงให้มันน่าฟัง
ทำท่าประกอบไง
ไอ้อันนั้นคือการแสดงไงส่วนนั้นคือการแสดงแต่ว่า เราขอเขียนบทในเรื่องอะไรทั้งหมด
อ่ะเขียนวนในเรื่อง
storyboard มันยาก มันยากกูบอกเลยว่า storyboard มันยาก
ถ้าคนไม่ฟังคืนนี้จบ
มันยกตัวอย่างแบบเมื่อเช้าเนี่ยสมมติว่า เราจะถ่ายคนเดินปกติไหมแค่เดินปกติอะเราควรถ่ายไหม
ไม่
อ่ะแล้วถ้าคนเดินอยู่แล้วมึงโดนชกอ่ะมึงควรถ่ายไหม
ใช่
มี
เนี่ยคือการเล่าเรื่องที่ไม่มี conflict ในเรื่องเว้ย
เอ้าเรายุ่งกับพี่เขาอีก
conflict คือปัญหาปัญหาคือสิ่งที่เกิดตัวละครนั้นๆที่มันทำให้ ไม่ปกติอ่ะ สมมติชีวิตประจำวันเราตื่นมาอาบน้ำแปรงฟัน ถ้ามี conflict ก็จะเป็นตื่นมาอาบน้ำไม่มียาสีฟัน
อ่า
ไม่เกิดปัญหาแล้วก็คือกูไม่มียาสีฟัน โอเคอันนี่คือปัญหามันจะตามด้วยปัญหา อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเพศก็จะเป็นประมาณว่า
หน่อย หยิบน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
อ่ะเพศที่สามเดินเข้าประตู
ไปบอกว่าป้าคะน้ำเปล่าขวด
ปกติมันจะรู้น่าดูไหม
น้ำเปล่าขวดหนึ่งไปบอกป้า
ไม่
แล้วถ้าเพศที่สามเดินเข้าไปในประตูแต่ถูกไอ้พวกผู้ชายบูลลี่อ่ะ
สองขวด ค่ะ
Hi, good evening and good night ประมาณนั้นแต่ว่า ห้องมันไม่เป็นสีฟ้านะเป็นสีเขียวแล้วก็มีเสียงลมพัดผ่านแต่ก็คงไม่เป็นไรนะ วันนี้สิ่งที่เราทำไปก็คือการสอนรุ่นน้องจนเกือบตาย โคตรเหนื่อยเลย สองเรื่องกล้องรุ่นน้องมีสปิริต เกินเหตุ เกินไป เรียนรู้เยอะเกินไปหรือเปล่า คือมันเก่งจนโอ้โหเหนื่อยอ่ะแบบ ไม่ได้สอนไม่รู้เรื่องแล้วสอนจนเหนื่อยสอนหลายเรื่องมากแล้วเหนื่อยมากเราต้องโอ้โห ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนนั้นว่าให้ท่านผู้ชมแปลกอยู่นะในการเห็นอย่างนี้ ก็นะ วันนี้ก็ขอบคุณนายแล้วก็ลาจากกันเจอพรุ่งนี้บ๊ายบาย